จะวิ่งสักที
เออปุ๊กวิ่งซอยกลางมาเลย เพราะรอซอยริมท่านชนแหลกเลย
ครับผม
เออไปซอยกลาง ซอยกลางก่อน ปล่อย แต่เขาถนัดเรื่องการเข้าช่องแคบ ชอบแคบแคบ หลบหน่อยมา เหรียญไปหาเหรียญเก็บไป
ถ้าปุ้ยเก็บเงินรอบละแสนจากคนที่ชนเนี่ยคงเก็บจากไอ้กัสได้หลายรอบอะ
ผมยังไม่ได้ชนเลยนะพี่บอย
แล้วร้อนตัวทำไมอะ
พี่บอยเอ่ยชื่อผมอ่ะ
ถ้าไม่ได้ทำเออ
มันไม่ชนได้ไงพี่ตัวมันใหญ่ขนาดนั้น
ถ้าไม่ได้ทำก็ ไม่ต้องไปร้อนตัวก็ได้แหม อาจจะมีคนชื่อกัสหลายคนก็ได้แหมนี่ก็ร้อนจังเลย
ขับเรามีกี่คนครับพี่บอย
เห็นไหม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  ถ้ามันจะร้อนมันก็ร้อนอ่ะ เห็นไหมเขียวแล้วเหรอเออเหลืองอีก
นี่ต้องถ่ายวิดีโอทุกคนนะครับ ชนมาว่าแสนแล้วเปิดดู
อืมใครชนเยอะกว่า
ผมเห็นรถเนี่ย
น่าสน
ผมจะไม่เข้าใกล้นะ
เห็นไหมเขียวแล้วอะ
เข้าบองคนละแสน
ขึ้นดีขึ้นเก่งขึ้นเยอะใช้ได้ใช้ได้ เออพี่ปุ๊กอะไปวิ่งริมวิ่งริมไม่ได้อะวิ่ง แคบ
เขียวเลยอ่ะอืม
อยากจะบินดังแมลง จักจั่น บิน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  ถ้าชนพร้อมกัน5 คนนี่จะลดเท่าไหร่
1,500คูณห้า
7,000
โอ้โหไปเยอะเลย
หมื่น ไป10,000เลยอ่ะ
พูดถึงนะตุ้ม ตุ้มทีเดียวพร้อมกันนะ
พร้อมกันสักสองรอบอ่ะเพื่อนล่มเลย คนละ1,500สองคนก็3,000ละ สี่คน6,000ห้าคนก็7,000ดีอ่ะมันมี28,000
I love I love I love เหรียญ
ได้ที่เก็บเหรียญใหม่ละ โคตรเยอะเลย วิ่งรอบนึงก็8เหรียญขากลับก็อีก4เหรียญ
ช่องไหนเนี่ยรูไหนเนี่ย
ไม่บอก ปล่อยให้งง ที่กัดถามเมื่อกี้บอกว่า ใครอะจอดนิ่งๆไม่ทำอะไรเลย นั่นแหละผมแหละ
ตอนรอเหรียญตกใส่หัว
พี่บอยเหรียญมันตกใส่หัวเลยเหรอ
เชื่อปุ้ยก็ดีอะ
ตก เดี๋ยวมันตกใส่หัวเองป้องป้องป้องเลย
ปุ้ยเขาก็พูดเป็นความในพูดเป็นมุกกัดก็คิดว่าเป็นจริง ไม่ทันเลย กัด ลืมไปตัวมันใหญ่มันไม่ทันหรอก
รอบนี้ทันนะพี่บอย
อยู่ที่คนน่ะเก็บหมดเปล่า
หมดครับ
เห็นไหมเขียวสบายสบาย จุดเดียวอยู่ไหนวะ เอ้ยเอ้ยเลี้ยวซ้ายลงมาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาลง เออนั่นแหละตรงมาเลยตรงมาเก็บเลยอ่าใครไม่รู้
พี่บอยถนนนี้ก็เยอะเนี่ย
ทำไม
เหรียญนะครับ
อะไรนะ
เหรียญเต็มเลยตรงเนี้ย
อ้าวเพิ่งรู้เหรอ
ผมรู้ว่าไงนะครับตรงที่ผมขึ้นมาครับ
พี่ทำ quest หลักไงพี่รู้ตรงไหนเหรียญเยอะตรงไหนเป็น quest อะไร อย่างวันนั้นน่ะเอเขาหาคุณลุง quest ผู้สูงอายุแต่ว่า อยากได้ quest ที่แบบว่า มัน drop ของเราไปขายได้เงินด้วยอ่ะเพราะว่ามันต้องการคุณลุง19รอบอ่ะอืม quest หลักอ่ะ ก็เลยพาไปวิ่ง คุณลุง
ลุงใจดีทุกคน
ไอ้กัดก็ไม่ซุกซน อ้าวเมื่อกี้เขียวตอนนี้เหลืองแล้วเหรอ
ไอ้เขียวอยู่นะ อ้าว เอ้เราก็กดบูทบูทบูทมันไม่ติด วิ่งนี่มันต้องใช้บัฟก็วิ่งได้เว้ยไอ้อ้วนไปไหนจะเสร็จแล้ว
ผมเข้าแล้วครับ
ไปไหนเนี่ย
ผมเข้าแล้ว
ครับ
มาเก็บเหรียญ
แจ็คผ่านแล้ว
แล้วแป๊บนึงนะ โอเค นกด้วยครับพี่ปุ้ยลืมยัง
ใส่แล้วใส่แล้วจอดแล้ว
อีกคนเดียว
โอ้แสน
อ้าว ผมไม่ว่า
สอง